เคยมีตุ่มน้ำใสๆขึ้นที่ปากหรือขึ้นที่จุดซ่อนเร้นของคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงไหมคะ ก็ให้ระวังไว้เพราะพวกตุ่มน้ำใสพวกเนี้ยอาจจะเป็นเริมนะ ซึ่งเริมเป็นโรคติดเชื้อจากเชื้อไวรัสที่อาจจะอยู่กับเราไปตลอด เริมเกิดจากอะไรมาฟังกัน เกิดจากการติดเชื้อ Herpes simplex virus ชื่อย่อก็คือตัว เอช เอส วี เอช เอส วี type วัน มักจะทำให้เกิดเริมขึ้นที่ปาก ส่วน เอช เอส วี type ทู ก็จะทำให้เกิดเริมขึ้นที่ของลับ เป็นได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ติดต่อได้ไงผ่านการจูบ จูบปากไปจูบของลับก็ติดได้ อ่า หรือการมีพสพถูไถ อ่า หรือการที่เราเอามือไปแตะ อ่า ตุ่มจากบริเวณไหนเอาไปป้ายอีกบริเวณหนึ่งก็สามารถติดได้ทั้งที่ปากและที่อวัยวะของลับนะคะ อาการของเริมนะ หนึ่ง เป็นตุ่มน้ำใสหรือกลุ่มตุ่มน้ำที่ปากหรือที่ของลับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงก็จะขึ้นตามขอบต่างๆนะ อ่า สอง มีอาการเจ็บแสบคันบริเวณตุ่ม สาม เมื่อตุ่มแตกก็กลายเป็นแผลแล้วก็แห้ง สี่ บางคนมีไข้เมื่อยตัวหรือต่อมน้ำเหลืองโต เริมเป็นโรคที่เมื่อรักษาหายแต่เชื้อจะยังคงอยู่ในร่างกาย และอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้เมื่อเครียดพักผ่อนน้อยหรือภูมิต่ำ ดังนั้นถ้าป้องกันอ่ะก็อย่าเครียดพักผ่อนให้มาก ดูแลร่างกายให้แข็งแรง รับประทานวิตามินเสริมภูมิออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ วิธีการรักษาเริมก็มียาต้านไวรัส แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสตุ่มน้ำขณะที่เป็นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อเพราะว่าถ้าเราไปสัมผัสแล้วเราไปแตะคนอื่นอ่ะเขาก็จะติดได้นะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง นอนพักผ่อนให้พอ แล้วก็แยกการของใช้ส่วนตัวออกจากคนอื่น ส่วนถ้าใครเป็นเริมที่ของลับก็ป้องกันโดยการใช้ถุงนะ เวลากุ๊กกิ๊กแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าถ้าบริเวณที่ถุงไม่ครอบคลุม ถ้าเกิดการสัมผัสผ่านทางผิวหนังก็สามารถติดต่อกันได้ ก็ถ้าสมมติว่าถุงไม่ครอบคลุมก็ให้หลีกเลี่ยงการกุ๊กกิ๊กไปก่อนจนกว่าจะหาย ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรืออยากปรึกษาก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่องเราทักมาปรึกษาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาต่อไปมากๆเลยค่ะ